GOT Guest Talk
ก็ปั๊ม Prominent เราเนี่ยจะเน้นการใช้งานที่เป็นการใช้งานที่ง่าย นะครับใช้งานง่ายแล้วก็ตอบโจทย์ของผู้ใช้งาน
ครับ
เหมือนรุ่นที่ออกมาใหม่เนี่ยก็จะมีความฉลาดที่ค่อนข้างสูง
มันฉลาดยังไงครับ
นะ อย่างเช่นว่าตัวที่เปิดใหม่ตัวนี้นะครับก็เราสามารถใช้พวกโทรศัพท์มือถือ
อืม
มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า NFC ครับ จะใช้ชนิดของสารเคมีเนี่ยไปเลือกหัววัสดุของปั๊มอีกทีหนึ่ง
อืม สวัสดีครับ พบกับผมปิงอัธวิทย์จากช่อง GOT Corp Channel นะครับ วันนี้คอนเทนต์ GOT Guest Talk นะครับ และยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับ น้องมอสรูปหล่อจากบริษัท Prominent ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับก็สัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยถึงตัวบริษัทนะครับ ตัวโรงงานไปแล้วนะครับแล้วก็ไปดูว่าเรามี
ครับ
case study อะไรที่เราทำแล้วมัน success เนาะทีนี้อยากให้น้องมอสเล่าให้ฟังหน่อยว่าปั๊ม Prominent เนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรที่มันแบบว่าโดดเด่นหรือว่าเหนือชั้นกว่าคู่แข่งในท้องตลาดครับ
ครับก็ปั๊ม Prominent เราเนี่ยจะเน้นการใช้งานที่เป็นการใช้งานที่ง่าย นะครับใช้งานง่ายแล้วก็ตอบโจทย์ของผู้ใช้งานอำนวยความสะดวกมี
ครับ
option ต่างๆอำนวยความสะดวกกับผู้ใช้งานได้
ใช้งานง่ายอ๋อเน้นเรื่องของ interface ง่ายเลยใช้งานเนี่ยตัวเนี้ยเหมือนอย่างตัวเนี้ย
ใช่ครับก็เน้นเรื่องความสวยงามด้วยแล้วก็ความเรียบง่ายครับ
โอเคเรียกว่ามาโทนส้มส้มน้ำเงินอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับก็จะเป็นสีประจำบริษัทเลยนะครับเป็นสีส้มน้ำเงิน
โอเคทีนี้มันง่ายเนี่ยแล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่เป็นจุดเด่นของตัวปั๊ม Prominent ตัวเนี้ยครับ
ครับก็เหมือนรุ่นที่ออกมาใหม่เนี่ยก็จะมีความฉลาดที่ค่อนข้างสูง
มันฉลาดยังไงครับ
นะ อย่างเช่นว่าตัวที่เปิดใหม่ตัวนี้นะครับก็เราสามารถใช้พวกโทรศัพท์มือถือ
อืม
มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า NFC ครับก็สามารถเอามาแตะแล้วก็ดูสถานะต่างๆของตัวปั๊มได้
ครับ อ๋อก็เพราะว่ามือถือเราเนี่ยมันมี MSC อยู่แล้วแล้วก็
ใช่
MSC แปะปุ๊บสถานะปั๊มขึ้นมาบนมือถือเลย
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่า in trend มากนะครับแค่มีมือถือนี่ก็รู้ได้เลย
ครับ ใช่ครับรวมถึง้ว่าอนาคตเนี่ยเราก็พัฒนาไปถึงขั้นที่สามารถทำงานเป็นออนไลน์ได้ด้วยนะครับก็คือสั่งงานผ่านสำหรับเป็นคลาวด์เข้ามาก็ได้มาควบคุมปั๊มมาดูสถานะปั๊มได้เลย
โอ กลายเป็น IoT เลยแบบนี้เรียกว่าพี่อยู่ที่ไหนพี่สามารถกดเพื่อที่จะสั่งขึ้นไปบนคลาวด์แล้วคลาวด์สั่งปั๊มลงมาเลยได้เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้องครับได้
โอ้เรียกว่าสะดวกใช้งานง่ายแล้วก็ประยุกต์ใช้แบบเทคโนโลยีใหม่ๆได้ smart มากเรียกว่าเป็น
ใช่ได้หลากหลาย
smart metering ปั๊มแล้วกันใช่ไหมฮะอันนี้คือเรียกว่าจุดเด่นของตัว
ได้เลยครับ
Prominent เนาะทีนี้ในแง่ของการทำงานของตัว Prominent เลยเนี่ยความอัจฉริยะของมันที่มัน smart เนี่ยแล้วความแม่นยำตรงเนี้ยที่เมื่อกี้น้องมอสเคยบอกพี่เนาะเคยคุยกันว่า 2% เนี่ยมันจริงไหมมันทำได้จริงไหมหรือมันจริงๆแล้วเนี่ยมันได้ดีกว่า 2% ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆคำว่า 2% เนี่ยต้องอยู่ในสภาวะที่เป็น perfect metering ด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็น
ครับ
perfect metering เนี่ยมันจะมีปั๊มอย่างเดียวไม่พอก็คือมันต้องมีอุปกรณ์อื่นๆเพื่อเพิ่มความแม่นยำด้วย
ครับ โอเค
ครับ
ทีนี้ perfect metering เนี่ยได้ยินน้องมอสพูด2ครั้งละอยากรู้แล้วแหละว่ามันจะทำให้เกิด perfect metering เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างครับผม
จริงๆก็ไม่ได้เป็นอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีอะไรเลยนะครับก็จะเป็นวาล์วหรืออุปกรณ์อื่นๆที่เพิ่มความแม่นยำให้กับปั๊มนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวเรียกว่าเป็น
ครับ อืม
back pressure valve
back pressure valve
ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่สร้างแรงดันสวนกลับมาที่ปั๊ม
อืม
ให้ปั๊มนี่มันมีแรงผลักที่สม่ำเสมอ
อ่า
เพราะฉะนั้น
ครับ
flow rate ที่ออกไปมันก็จะแม่นยำมากขึ้น
โอเคครับนี่ตัวที่หนึ่งแล้วนะครับตัวที่สองครับ
ตัวที่ 1ครับ ตัวที่2เนี่ยเราเรียกว่าเป็น relief valve นะครับ relief valve เนี่ยมีหน้าที่ไว้
ครับ
protect ตัวปั๊ม
อืม
ในกรณีที่ pressure ในระบบมันเกิน
อืม
นะครับมันก็จะมีตัว relief เนี่ยสามารถปล่อยแรงดันออกได้
ก็คือถ้า pressure เกินเนี่ยอาจจะตัววาล์วตัวนี้ก็เปิดแล้วก็ทำให้สารเคมีเนี่ยไหลกลับถังใช่ไหมก็ป้องกันไม่ให้ปั๊มเสีย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคอุปกรณ์ชิ้นอื่นมีอีกไหมครับการทำ perfect metering
ก็ตัวที่3นะครับเราจะเรียกว่าเป็น
ครับ
accumulator
accumulator
ครับตัวนี้ก็มีหน้าที่ไว้ลดแรงกระเพื่อม
ครับ อืม
ของจังหวะปั๊มเคมีนะครับถ้าเราติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้แรงกระเพื่อมของปั๊มก็จะน้อยลงหรือว่า smooth ขึ้นนั่นเอง
อืม คือปั๊มเคมีเนี่ยข้างในมัน run เป็นคล้ายๆเป็นไดอะแฟรมใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดถูกไหมครับมันก็จะมีจ่ายเป็นเพาเป็นเพาแต่ว่าถ้าติดตั้งตัวเนี้ย
ใช่ครับ ใช่
accumulator ตัวเนี้ยก็จะนิ่งขึ้น smooth ขึ้น
ใช่ครับ
โอเคแล้วแสดงว่าถ้าครบ3องค์ประกอบเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย
<laughs>
คือ perfect ละ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยอย่างบริษัทพี่เนี่ยจะมี business unit หนึ่งก็คือเราทำระบบบำบัดน้ำเสียให้กับลูกค้าเนาะ Prominent เนี่ยมีปั๊มที่สามารถเอามาใช้กับระบบบำบัดน้ำเสียของพี่ได้ไหมครับสมมติถ้าพี่ต้องไปทำระบบให้กับทางลูกค้าเนี่ยเรามีฟีเจอร์หรือมันมีอะไรที่โดดเด่นไหมครับ
แน่นอนว่าปั๊ม metering ในระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยอาจจะต้องมีความสมบุกสมบันหน่อยเพราะว่าบางทีอาจจะต้องติดตั้งอยู่หน้างานที่เป็น
ครับ ครับ
outdoor กลางแจ้งนะครับซึ่งปั๊ม
อืม
Prominent เองเราก็มีมาตรฐานรองรับตั้งแต่ IP 55 จนถึง IP 65 เลยนะครับก็รองรับเรื่องการกันน้ำกันฝุ่นได้
อืม ก็คือฝนตกอะไรนี่ได้
รองรับได้
โอเคเลยแล้วความสมบุกสมบันนี่ก็คือทนปกติรับประกันแบบยังไงสมมติถ้าพี่เอามาใช้กับน้ำเสียเลยเนี่ย
ก็ปกติการรับประกันสินค้าเนี่ยจะอยู่ที่1ปีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับปัญหาที่เจอหมายถึงว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นก็จะไม่รวมเรื่องปัจจัยภายนอกอย่างเช่นว่าสักวันหนึ่งน้ำท่วมโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่รวมในกรณีนั้น
อืม ครับ อ่าครับ แต่ถ้าฝนตกพี่มีเคเบิลแกนเข้าถูกต้องอะไรเลยเนี่ยเคลมแน่นอนดูแลให้ถ้ามีปัญหาโอเคอ่ะสมมุติว่าตอนเนี้ยลูกค้าอยากจะเลือกใช้ปั๊ม
ใช่ครับดูแลให้ใช่ครับ
Prominent ละหรือปั๊มสูบส่งสารเคมีเนาะลูกค้าเนี่ยจะต้องแจ้งข้อมูลอะไรบ้างหรือว่าต้องพิจารณาข้อมูลหรือตัวแปรอะไรบ้างครับในการที่จะเลือกปั๊มแต่ละรุ่นออกมาเนี่ยครับ
หลักการเลือกปั๊มนะครับอันดับแรกเนี่ยให้เราดูเรื่อง pressure หรือว่าแรงดันก่อนนะครับแต่ว่าเป็นที่เข้าใจผิดกันหลายครั้งนะครับว่า
ครับ
pressure ของปั๊มเคมีเนี่ยมันหมายถึงว่าอะไร
ครับงั้นช่วยน้องมอสช่วยแบบให้กระจ่างหน่อยได้ไหมครับตรงเนี้ยครับ
ยินดีเลยครับก็ pressure หรือว่าแรงดันของปั๊มเคมีเนี่ยมันหมายถึงแรงดันที่ปั๊มเนี่ยสามารถเอาชนะแล้วก็จ่ายเข้าไปในระบบได้มันจะไม่ได้เหมือนปั๊มน้ำว่าปั๊มมันสร้างแรงดันออกมา
ครับ
กี่บาร์กี่บาร์อะไรแบบนี้
โอเคช่วยขยายแบบให้เห็นภาพได้ไหมว่าไอ้คำว่าชนะแรงดันในระบบอะไรเงี้ยพูดให้แบบชั ชัดๆเลยเป็นยังไงครับยกตัวอย่างเลย
เดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นสัก2กรณีที่เจอบ่อยๆนะครับเวลาเราจ่ายเคมีเนี่ยกรณีแรกก็คือจ่ายเคมีเขาเรียกเป็นปลายเปิด
ครับ อืม
ปลายเปิดเนี่ยก็คือไปลงบ่อเลย
ครับก็โดสไปโน่นเลยโดสไปเลยไปเปิดเลย
ไม่มีแรงดัน ใช่ครับถ้ากรณีเนี้ยเราก็สามารถเลือกปั๊มที่มีสเปคเกิน1บาร์ได้ทั้งหมดเพราะมันเป็นปลายเปิด
ครับ ครับ
นะครับแต่กรณีที่2ก็คือว่าเราโดสปั๊มเข้าไปผสมกับระบบสักระบบหนึ่งอาจจะไปผสมในลายท่อน้ำ
ครับ มีท่อน้ำวิ่งอยู่เลยปื๊ดท่อน้ำท่อของเหลวเนาะครับเราต้องการโดสสารเคมีเข้าไปครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ซึ่งเราก็ต้องดูว่าณจุดที่เราจ่ายเข้าไปเนี่ยแรงดันน้ำณจุดนั้นอ่ะมันกี่บาร์
ครับ
เราก็ต้องเลือกปั๊มเคมีให้มีแรงดันมากกว่าณจุดนั้น
สมมุติแล้วกันพี่ tap pressure gauge ละในท่อเนี่ย3 บาร์เราต้องเลือกปั๊มเคมีเนี่ยกี่บาร์
ก็คือตามสเปค3บาร์เนี่ยเราก็สามารถเลือกปั๊มที่มีแรงดันเกิน3บาร์ได้ทั้งหมด
โอเค
อาจจะเป็น7บาร์10บาร์ได้หมดเลย
อันนี้คืออัดเข้าเรียกว่าอัดเข้าโอเค
อัดเข้าใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกน้อยกว่าเนี่ย
ครับ
ก็หมายถึงว่ามันอัดไม่เข้าเลย
อัดไม่เข้าทำไงอ่ะ
เคมีก็เท่ากับศูนย์เลยครับ
ศูนย์เลย
ใช่ครับก็คือเลือกผิดตั้งแต่แรกแปลว่าเราเลือกสเปคปั๊มผิด
โอเค อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นเราเลยให้ความสำคัญก่อนเรื่อง pressure เนี่ย
pressure เนาะ
ใช่ครับ
รู้ pressure แล้วครับต้องรู้อะไรอีก
ก็รู้ flow rate ก็คือปริมาณการใช้สารเคมี
ครับว่า
ครับว่าเราจะใช้เคมีเนี่ยเป็นหน่วยลิตรต่อชั่วโมงใช้เท่าไหร่นะครับจะได้มาเลือกปั๊มแต่ละรุ่นได้
ครับ ต้องการโดสกี่ลิตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับอาจจะ500ลิตร50ลิตรอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ
ครับ ใช่เราก็มีรุ่นให้เลือกหลากหลายรุ่นอีก
แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ก็จะมีเรื่องการสั่งงานและ
อืม
ว่าปั๊มเราเนี่ยถ้าเป็นทั่วไปก็สั่งงานแบบแมนนวลก็คือใช้มือปรับได้เลย
อืม เอามือหมุนปรับครับ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นสั่งงานจากภายนอกสมมติว่าลูกค้ามีระบบ PLC ก็
มีห้อง control room เลยมี PLC
ใช่ครับก็สามารถส่งลักษณะสัญญาณมาคุมปั๊มได้เหมือนกัน
เป็นรีโมทเข้ามาสั่งได้
ใช่ สั่งได้ก็นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็น option อื่นๆแล้วอย่างเช่นเขาอยากได้ปั๊มที่มีหน้าจอไหม
อ่า อืมครับ
มี option อื่นๆก็สามารถเพิ่มเติมได้
พี่ถามนิดนึงตัวสารเคมีชนิดของสารเคมีนี้มีผลต่อการเลือกด้วยไหมครับ
อ๋อแน่นอนมีผลครับซึ่งเราก็จะใช้ชนิดของสารเคมีเนี่ยไปเลือกหัววัสดุของปั๊มอีกทีหนึ่งเพราะว่าแต่ละหัววัสดุเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดว่าจะทนสารเคมีประเภทไหนได้บ้าง
อืม ครับ โอเคแล้วเรามีวัสดุอะไรบ้างที่เป็น option ให้ลูกค้าเลือกได้เนี่ย
ในท้องตลาดเนี่ยก็จะเจอวัสดุหัวปั๊มเริ่มต้นก็จะเป็น PP กับ PVC
ครับ PP PVC ครับ
ใช่ซึ่ง2ตัวเนี้ยก็อาจจะเป็นเกรดที่สูสีกัน
ครับ
ทนกรดด่างได้พอสมควร
ครับ
นะครับแต่ว่าปั๊มส่วนใหญ่ของทาง Prominent เนี่ยก็จะเป็นหัววัสดุที่เป็น PVT หรือว่า PVDF
อ๋อมันคือวัสดุอะไรครับ
นะครับก็ มันเป็นวัสดุที่ตอบโจทย์เรื่องทนทานทั้งกรดทั้งด่าง ก็จะเป็นเกรดที่สูงกว่า
อ๋อ
PVC แล้วก็ PP
โอเคครับแล้วถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นโลหะเป็นหัวโลหะเป็นสเตนเลสอะไรเรามีไหมครับ
ก็จะมีรุ่นที่มีหัวเป็นสแตนเลสอย่างเช่นว่าแอปพลิเคชันพวกโรง
อืม
food เนี่ยจะมีข้อกำหนดว่าต้องเป็นหัวสแตนเลสของเราก็มีรุ่นที่สามารถผลิตเป็นหัวสแตนเลสได้เหมือนกัน
ครับ โอเคก็เรียกว่าตอนนี้เราเลือกปั๊มได้แล้วเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาต่อกันว่าเราติดตั้งแล้วมันจะต้องดูแลยังไงใช่ไหมครับเราบำรุงรักษามันยังไงครับแล้วทาง
ได้
Prominent มีบริการหลังการขายมีนโยบายในการดูแลลูกค้ายังไงนะครับแล้วเรามาน้องมอสมาเล่าให้ฟังนะครับผมยังไงเดี๋ยวพบกันสัปดาห์หน้านะครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ